ครับมา
ยายเด็ก
ย่างเอาเด้อถ้าบ่ไหวก็ย่างเอา
นั่งยากเดินมาเลย ยายเดินมาเลย ท่านใดจะกราบก็ขยับเข้ามา เคาะหัวเป็นสิริมงคลแล้วก็กราบ ขยับออกมาแล้วก็กราบ ครับเหลืออีกไม่เยอะละเหลือนิดเดียว เมื่อวานหลับแดงเยอะไหม เมื่อวานคนหลับแดงเยอะไหม ที่มัน ผมนี่ที่แค่ เนี่ยอีก2 เดือนจะสร้างศาลา
ตอนนี้ยอดบริจาคเพิ่มมาแล้วนะคะ เป็น 82,720 บาท
ที่นายกมาส่งมาให้ผมดูอยู่
75 สตางค์ค่ะ
40,000 กว่า
ยังไม่นิ่งนะคะ ยังรับเพิ่ม เรื่อยๆค่ะ
คนน้อยแต่เป็นคนมาน้อย
โทษนะครับ
ท่านใดจะประสงค์ต่อยอดก็ยินดีอย่างยิ่งนะคะ ตอนนี้ที่หน้าเราเลยค่ะ
ใจเย็น
ทะลุเลยครับ ทะลุ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เลยครับ
เอาแล้ว
นายก ไอ้เต็มแสนเลย
อะไรวะ ใครจะต่อยอด
ไก่ต่อยอดเต็มแสนนะครับ
เป้าที่แรกกลัวจะไม่ถึง50,000ด้วยซ้
นี่30,000อย่าง ว่า หมื่นกว่าบาทเอง
ำที่แรกกลัวแค่น้องเราไว้ว่ามีหมื่น50,000ก็มันโหดหรอวะ
แต่ที่นี่เป็นระเบียบหน่อย ที่เราปอแดง ตำรวจให้พิเศษนะเนี่ยนะโอ้ยหลวงตาให้พิเศษ
ให้เป็น สารวัตรคำสั่งต่อไปนี้
แสดงว่าเคาะนี่เดี๋ยววันที่หลังตุลานี่พันตีเลยนะนี่
ใช่ใช่ใช่
นะ พันตีแล้วหลังตุลานี่ต้องพันตี
มีอะไรเรียกใช้ได้เลยทั่วประเทศ ลูกศิษย์สมเด็จเกี่ยว
ครับท่านใดอยากจะถ่ายรูปก็รอสักครู่นะครับ ถ้าไม่ถ่ายรูปก็จะเดินทางกลับก็ตามอัธยาศัยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับ
สมองว่างแล้ว ศาลาเขาเล็กๆ
ถวายไมค์ภาวนาแล้วก็อยู่ก่อน
เข้าลง
ครับ
แล้วเขา
สะพานลงไอ้ประชุมเล็ก
เล็กนิดเดียวเอง โล่งด้วย มีแต่บึงน้ำใหญ่ๆไม่ได้ใช้เลย ศาลามันอยู่ข้างตึกเลยข้างทางแล้วที่จอดรถ รถดับเพลิง
วันที่เท่าไหร่นะวันที่ไปเทศบาลนครอ่ะ ไปไว้นี่นะ เน้นใน ส่งประชาสัมพันธ์มาหาผมนะ โอ้ขึ้นอยู่นะผม จำไม่ได้
เมตตาทุกคนมาแล้ววันนี้
ลงมาเลยเด้อลง
ก็เอาลูกซ้ำก่อนเลย
ยอดได้เท่าไหร่
80,000 กว่า
นิ้วก่อนไม่รู้เท่าไหร่
แต่ไม่เท่านี้ได้40,000 กว่าบาท
มีเยอะสุดคือพังค่า ว่างเนี่ย ให้ผู้ใหญ่บ้านไปแต่ละหมู่บ้านทำต้นมาเลย
นายกครับมียอดปัจจุบัน พอเสร็จนี่สักพักแล้วก็ไปแจ้งหลวงอาจารย์
ครับ ยอดที่ร่วมทำบุญกับหลวงตาบุญชื่นวันนี้ที่พี่น้องมาร่วมนะครับตอนนี้ ยอดทั้งหมด 83,540 บาท 75 สตางค์ สำคัญใน 75 สตางค์ นะครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วแจ้งยอด แล้วหลวงตาจะอนุโมทนาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะขาดไปแค่16,000 17,000ใครเนาะ ให้เต็มแสนนี่ นานผมว่าแล้วต้องมีคนพูด
มีเล็กคนโดนให้ท่านนายก คาดการณ์ว่าจะได้สมทบอีก50,000เยอะ
พวกเรา อาจารย์พวกเราที่ไปเนี่ยเข้าใจกันนะพรุ่งนี้6 โมงเนี่ย
ค่ะ
ล้อหมุนวันนี้ไม่มาเราก็ไม่ได้ว่ากัน
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะค่ะค่ะเข้าใจ
ถ้าสายน่ะเราจะกลับค่ำ
ค่ะ
ผมไม่อยากสาย
ท่านนายกคะขออนุญาตท่านนายกคะ ท่านนายกคะท่านนายกก็ ประชา
ไม่ถึงว่าผมต้องเดี๋ยวจะให้ประธานเขาไปบอกแต่ละบ้าน
เดี๋ยวไป นี่ครับ เข้าพิจารณาเบิ่งว่าเข้าสิเด็กว่าเข้าสิเรียน ครับ ครับ ถอยออกไปจังหน่อยมันบอกครับว่า ถอยออกไปจังหน่อยแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ตั้ง
ที่พูดว่า ที่ผมเห็นถ่ายวิดีโอลงพูดคุยไม่
คือว่าคนที่ทางไหนของเจ้าน่ะ
ไม่ที่
เอาขึ้นมาบัดนี้ เอาของนี้เลยบัดนี้ของนี้เลยปาก งามแบบ ดีบ่ ดีดีแค่นี้บ่ เห็นหรือเปล่า
แต่ว่ามีการสนใจใน ถ้าคนสนใจจะถ่ายรูปอย่างเดียว ไม่ได้ จะ
ครับไปถ่าย
บ้านโพนก็ได้ไปว่า
บ้านอะไร
บ้านโพน บ้านเรา เทศบาล ได้80,000กว่า
ไปวาริชของไอ้นายกบุญสุขเท่าไหร่ อำเภอวาริชอ่ะ
พี่เด่น
ย้อนแสงอะเนาะวันนี้ ย้อนแสงแล้วภาพ
ไปวาริชเท่าไหร่นะ
ได้อยู่
อำเภอวาริชไปเมื่อไม่กี่วัน
ถ่ายรูปเดี๋ยว
ใช่ได้เยอะไหม
จำไม่ได้เลยเนาะ
โอกาส
กุดบากไปยัง
กุดบาทยางครับผม กุดบากแล้วก็ นิคมน้ำบูนยางพังโคนยางครับแต่ว่าจองคิวไว้หมดแล้วครับจองคิวไว้หมดแล้ว